เกิดอะไรขึ้นคะพี่
ไฟฟ้าดับบ่อยครับก็คือเรื่องราวตามที่โพสต์ไปเลยครับพอมันดับบ่อยเกินที่เรารู้สึกว่ามันควรจะเป็นนะครับก็เลยอยากรู้ว่ามีวิธีการแก้ยังไงซึ่งทางการไฟฟ้าได้เข้ามาแก้แล้วหมายถึงก่อนหน้าที่จะโพสต์นะครับแก้มาเป็นระยะเวลาเป็นปีละนะครับแต่ก็เหมือนจะแก้ปัญหาไม่ตรงจุด
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอยากหาปลายทางที่มันแก้ไขได้จริงๆนะครับก็จึงโพสต์ต่อไปแล้วก็ทางท่านรองการไฟฟ้าได้มาพูดคุย
ค่ะ
นะครับเรียบร้อยแล้วก็คือจะมีกระบวนการในการแก้ปัญหาอย่างถูกต้องแล้วก็กำหนดไทม์ไลน์อย่างชัดเจนแล้วว่าภายในระยะเวลา2 เดือนครึ่งนับจากนี้น่าจะ ถูกแก้ปัญหานั้นโดยเด็ดขาดและสิ้นเชิงนะครับ
อันนี้เราทราบสาเหตุหรือยังคะพี่กัน
ตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุครับหมายถึงว่าทั้งผมและคนในหมู่บ้านนะครับและทางการไฟฟ้าด้วยก็พยายามหาสาเหตุที่มันชัดเจนแต่ว่ามันมีตัวแปรและ condition ต่างๆที่มันเกิดขึ้นได้เยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นสายไฟไม่ว่าจะเป็นต้นไม้กระรอกหรืออะไรต่างๆหรือว่าโดยไฟที่มันหลายวัตต์มากหลายเฟสมากๆเนี่ยนะครับพอมันมีหลายสาเหตุมากปั๊บเนี่ยตอนนี้เราต้องเช็คทีละจุดซึ่งในการเช็คทีละจุดเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันก็เปลืองงบประมาณแล้วพอเราเจอปัญหาณจุดหนึ่งเราก็จะแก้ไปจุดหนึ่งพูดง่ายๆเหมือนตอนนี้เราต้องอุดรูรั่วในทุกๆรูครับเราก็อุดไปแล้ว 2-3 รูแต่ว่าปัญหามันยังเกิดอยู่แปลว่าเรายังไม่โดนจุดมันเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแก้ปัญหาไปเรื่อยจนกว่ามันจะถูกคลี่คลายกันไป
แล้วสิ่งที่พี่กันร้องขออะครับอย่าง
แสดง
ครับ
เช่นแบบขอเครื่องปั่นอะไรเพราะว่าเครื่องข้าวของเราเสียหายไปก่อนหน้านี้ครับ
จริงๆผมไม่ได้ร้องขอเครื่องปั่นผมต้องการให้ปัญหานี้ถูกแก้หมายถึงว่าไฟไม่ดับแต่เอาว่าไฟดับเป็นเรื่องปกติแต่ไฟดับมากเกินกว่าปกติไม่ใช่เรื่องปกติ
เฉลี่ยแล้วมันดับบ่อย
เดือนที่แล้วประมาณ 5-6 ครั้ง ครับทั้งที่ไม่ได้มีฝนตกคือมันยังไม่ถึงหน้าฝนนะครับผมก็เลยรู้สึกว่า มันเกิดอะไรขึ้นที่มันผิดปกติละถ้ามันเป็นหน้าฝนหรือพายุเข้านั่นคืออีกเรื่องนึงเราเข้าใจกันได้แต่อันนี้ผมว่ามันดับบ่อยเกินไปและสิ่งที่มันเกิดตามมาต้องบอกก่อนว่าปัญหานี้มันเกิดมา 5-6 ปีละนะครับแล้วก็มันเป็นแบบนี้มาตลอดเยอะบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ปัญหานี้ไม่ได้ถูกแก้จนมันเด็ดขาดไปอะครับผมมันยังแก้แล้วยังมีปัญหานี้เกิดขึ้นอีกดับบ่อยจนเครื่องใช้ไฟฟ้าของคนในหมู่บ้านนะครับเสียหายไปหลายเครื่องละและนี่โดยก็ต้องบอกตรงๆว่าโดยส่วนตัวแล้วคือคุณเบบีกำลังจะคลอดแล้วมันก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จะต้องใช้กับคุณเบบีอ่ะเช่นพวกเครื่องแช่นมหรือโดยอะไรหลายๆอย่างที่คุณภรรยาเขาเตรียมเอาไว้คือทีนี้ผมรู้สึกว่าถ้ามันจะต้องเกิดปัญหาโดยที่มันไม่ควรจะเป็นปัญหาด้วยซ้ำอ่ะเราควรจะป้องกันและแก้ไขปัญหานั้นก่อนที่มันจะเกิดดีกว่าเพราะว่าเนี่ยครับพอเราคิดว่าเราจะแก้ปัจจุบันยังใช้เวลาอีก2 เดือนกว่าเลยซึ่งอันนี้เป็นระยะเวลาโดยปกติที่ต้องใช้อยู่แล้วถ้าเรารอถึงตอนนั้นนั่นแปลว่า มันจะมีปัญหานี้เกิดขึ้นในระหว่างที่คุณภรรยาผมให้นมลูกอยู่หรือว่าจะต้องเลี้ยงลูกอยู่ซึ่งผมว่าไม่น่าจะเป็นผลดีเลยซึ่งเราในฐานะคุณพ่อคนหนึ่งว่าที่คุณพ่อคนหนึ่งผมรู้สึกว่าถ้าเราทำอะไรได้ที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้เราจะทำก่อนเป็นการป้องกันเอาไว้ก่อน
5-6 ปีที่ผ่านมาภายในบ้านเราเสียหายอะไรบ้าง
ฮะ จริงๆมีแอร์พังไปหลายเครื่องแล้วเหมือนกันแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้า ประเภทพวก เครื่องให้ความร้อนพวกเครื่องไมโครเวฟหรือเครื่องอบอะไรพวกนี้นะครับก็จะเสียหายบ่อยเนื่องจากว่าไฟมันกระชากพอไฟมันกระชากแล้วครับมันเปลี่ยน ปั๊บเบรกเกอร์ตัดเบรกเกอร์ตัดปั๊บพอมันมาใหม่ปั๊บเราต้องไปเปิดเบรกเกอร์ใหม่ แล้วเราต้องไปเซตระบบมันทุกอย่างใหม่แปลว่าทุกอย่างมันถูก set zero ใหม่หมดเลยทุกๆ ครั้งที่ไฟดับอะครับอย่างระบบรักษาความปลอดภัยกล้องวงจรปิดสัญญาณการขโมยนั่นแปลว่าพอมันดับปั๊บแล้วมันเปิดขึ้นใหม่มีสัญญาณดังทางบ้านเลยติ๊ดติ๊ดติ๊ดจนผมรู้สึกเหมือนใครกดเพจมาหาผมตลอดเวลาแล้วผมก็ต้องเดินไล่ทีละจุดทีละจุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขามีดับด่วนแล้ว
ครับผม
ครั้งหนึ่งดับมันนานนานมาก
แล้วแต่ครับไม่ได้ว่านานในทุกๆ ครั้งบางครั้งก็ดับ10นาทีบางครั้งก็ครึ่งชั่วโมงบางครั้งก็ชั่วโมง2 ชั่วโมงขึ้นไป
ทีนี้กันบอกว่าร้องเรียนการไฟฟ้าไปนานแล้วแต่ทำไมเขาถึงเข้ามาช่วยเหลือ
ครับ เท่าที่ทราบจากการที่ท่านรองการไฟฟ้าได้เข้ามาพูดคุยนะเขาบอกว่ามีเรื่องส่งไปจริงแต่ว่าก็คือตามคิวอะครับหมายถึงว่าเขาไม่ได้บอกเขาไม่ได้เพิกเฉยนะเขาได้รับทราบปัญหานี้แล้วแล้วก็ส่งให้การไฟฟ้านวลจันทร์มาแก้ปัญหาแล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่าพอมาแก้แล้วมันยังไม่โดนจุดไม่ใช่ว่าการไฟฟ้าไม่แก้อันนี้คือที่เขาเรียนแจ้งผมนะครับแต่มันก็ยังไม่โดนจุดจริงๆผมก็เลยบอกเอางี้ถ้างั้นเราแก้ปัญหาร่วมกัน เราคงจะต้องให้ปัญหานี้มันหมดไปสักทีเนื่องจากว่าโดย area เนี้ยมันเกิดปัญหามานานแล้วเพียงแต่ยังไม่มีใครเป็นกระบอกเสียงมาบอกเฉยๆว่ามัน
ถือว่าพี่กันเป็นตัวแทนหมู่บ้านอย่างนี้ใช่ไหม
ผมเป็นหนึ่งในกรรมการหมู่บ้านด้วยก็เลยโดยปริยายก็เลยรู้สึกว่าเราต้องทำแล้วแหละหนึ่งด้วยเหตุผลก็คืออันนี้คือเรื่องส่วนตัว
ครับ
สองก็คือเรื่องของหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านด้วยโดยบ้านระแวกนั้นจะเป็นบ้านเดี่ยว
ครับ
แล้วก็ใช้ไฟเยอะผมก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อเรายินดีจะซื้อต้องบอกงี้ก่อนว่าเราซื้อบ้านณ area เนี้ยเนื่องจากว่าเราต้องการความสะดวกสบาย กับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆใกล้ห้างสรรพสินค้าใกล้โรงพยาบาลใกล้ร้านอาหารที่เราอยากกินเราเดินทางไปทำงานสะดวกในเมื่อเรายอมจ่ายแพงกว่าเพื่ออยากได้ความสะดวกสบายเพราะฉะนั้นเราควรจะได้ความสะดวกสบายที่เรายอมจ่ายแพงกว่า แต่ถ้าเราได้สิ่งที่มันอยู่แบบนี้ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเราอยู่ณชานเมืองเลยที่ไฟฟ้าเพิ่งเข้าหรือว่า มันเกิดปัญหาแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดกับ city อ่ะหรือในตัวเมืองอะครับอะไรประมาณนั้นนี่คือที่ผมรู้สึกและผมได้เรียนแจ้งกับท่านรองไปแล้ว
คนถึงถามว่าเป็นอะไร
แล้วถ้าเขามาช่วยเหลือ
ครับ
ไม่ทันตอนที่น้องจะคลอดออกมา
ก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการนะครับคือผมไม่ได้เรียกร้องว่าปัญหาต้องถูกแก้ทันทีแต่ผมแค่รู้สึกว่าหรือเรื่องนี้มันไม่ไปถึงเขา เขาได้มาบอกแล้วว่าตอนนี้เรื่องถึงเขาแล้วนะแล้วก็ได้วางไทม์ไลน์ในการแก้ปัญหาร่วมกันมาเขาบอกขอ1เดือนในการเช็คว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะจุดไหนและอีกเดือนถึงเดือนครึ่งในการแก้ปัญหาในทุกๆจุดนั้นๆที่เราเจอก็เลยรู้สึกว่าน่าจะจบในครั้งนี้นะครับ
ครับขออนุญาตอัปเดตคุณภรรยาท้องแก่แล้วครับตื่นเต้นขนาดไหนครับพี่กัน
ครับ ตื่นเต้น มันตื่นเต้นทุกวันจนไม่รู้ว่าตื่นเต้นเท่ากับอะไรอ่ะเอาจริงๆคือผมก็ไม่เคยเป็นพ่อเนาะแล้วก็นี่ใกล้คลอดมากๆแล้ววันที่สัมภาษณ์นี่ก็คือเหลือประมาณแค่ 2-3 อาทิตย์ก็จะถึงกำหนดคลอดของคุณภรรยาแล้ว
อันนี้8 เดือนกว่า
ใช่ฮะอยู่ในโรงภาพยนตร์ฮะตอนนี้ <laughs> นั่งพุงป่องอยู่นี่
วันไหนครับพี่การหรือว่าวันไหนครับพี่
อะไรฮะ
มีเลิกเลยไหมคะเป็นเรื่องของ
เออ
อันนี้ต้องแล้วแต่คุณภรรยาเขามีดูไว้ทั้งสองแบบคือคลอดธรรมชาติกับผ่าคลอดแต่เขาก็ดูว่าถ้าผ่าคลอดจะต้องฤกษ์วันไหนเดือนไหนอะไรยังไงก็ดูที่ตามฤกษ์ที่เขาจะต้องเป็นกำหนดคลอดของเขาด้วยแล้วก็สะดวกที่สุดหรือถ้าคลอดธรรมชาติก็ จะอยู่ในช่วงนี้จนถึงช่วงนี้นะผมก็เลยเคลียร์งานไว้แล้วเรียบร้อยว่าในช่วงนั้น
ลูกชายใช่ไหม
ยังไม่ตัดสินใจลูกชายครับลูกชายครับ
แต่เห็นว่าไปโรงพยาบาลมีการไปจัดตรงจัดเตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้ว
ได้ไปดูห้องที่เราจะต้องพักเรียบร้อยแล้วไปอัลตราซาวด์ทุกๆเดือนทุกๆตอนนี้จะเป็นทุกๆ2อาทิตย์นะครับเดี๋ยววันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็จะต้องไปอัลตราซาวด์อีกรอบน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะคลอดละ
ประมาณกลางเดือนหน้าได้ไหมครับ
น่าจะประมาณต้นเดือน
ต้นเดือนเลย
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เตรียมความพร้อมไปถึงไหนพี่
พยายามเตรียมเราก็ไม่รู้ว่าเราพร้อมหรือยังนะครับแต่ว่าโดยอุปกรณ์โดยการเรียนรู้ต่างๆที่จะต้องเป็นพ่อคนแม่คนหรือว่าณที่บ้านห้องสำหรับเขาหรือว่าเราต้องจัดเตรียม area เพื่อเขาและเคลียร์ของสำหรับเราออกไปก่อนเพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกบ้างไงครับคือเราก็ทำเท่าที่ เรามีกำลังที่จะทำได้ในทุกๆอย่าง
ถึงขั้นยอมทุ่มงบ30 ล้าน renovate บ้านใหม่
จริงๆทุกบ้านหลังนั้นข้างล่างและ renovate ใหม่เนื่องจากว่าคือเวลาเพื่อนๆมาบ้านเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือญาติๆมาถึงก็จะอยู่ในบ้านซึ่งเป็น area รวมกัน
ค่ะ
ทีนี้ครับคือบ้านผมเป็น2ตึกผมก็เลยแยกว่าถ้างั้นเอาอย่างนี้เวลาคนมาที่บ้านตึกนั้นเป็นตึกรับแขกไปเลยดีกว่าเวลาเขาเสียงดังหรือเขานั่งกินข้าวกันโอเคมันต้องมีความสนุกสนานเกิดขึ้นอยู่แล้วจะได้ไม่รบกวนทั้งคุณแม่และคุณลูกที่กำลังเลี้ยงลูกกันอยู่ตรงนี้ฝั่งนี้ให้เป็นฝั่งครอบครัวไปอะไรเงี้ย
เสร็จแล้วเหรอคะเสร็จยังครับพี่
เสร็จแล้วเรียบร้อยเสร็จแล้วเรียบร้อย
เป็นคำสั่งพี่พลอยใช่ไหมคะพี่พลอยกับ
ใช่ครับไม่ใช่ประโยคบอกเล่าเป็นประโยคคำสั่งครับ <laughs> ใช่
30 ล้านเลยเหรอพี่
อะไรนะฮะ
30 ล้านเลยเหรอ
ไม่ถึงครับหมายถึงว่าณบ้านนั้นที่ตัดสินใจว่าทุบคือยังงงเลยว่าคุณเมย์จะทุบจริงๆเหรอนี่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยมูลค่ามันเท่านี้เลยนะแต่ก็ทุบเฉพาะข้างล่างทั้งหมดแล้วทำใหม่หมดเลย
เท่าไหร่ครับพี่กันพอบอกได้ไหมครับต่อเติม
ก็พอสมควรเลยทีเดียวขอไม่บอกตัวเลขแล้วกันนะครับพอสมควรเลยทีเดียวครับผม
ชื่อน้องลูกชายอะตั้งไว้ยังครับพี่หรือว่ารอเซอร์ไพรส์
ตั้งไว้แล้วคร่าวๆแต่เดี๋ยวให้คุณพลอยเขาเป็นคนบอกเองน่าจะในคงในอินสตาแกรมเขาน่าจะเร็วๆนี้แล้วครับเขากำลังเล็งๆอยู่ว่าจะบอกเมื่อไหร่ดีกำลังคิดๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มีตีกันไหมครับแบบว่า
มีฮะมี
คนนี้อยากได้ชื่อนี้คนนี้อยากได้อะไรอย่างเงี้ย
เราอยากได้กอไก่เขาอยากได้พอพานอะไร feel ประมาณนี้แต่ก็สุดท้ายก็แล้วแต่เขาเพราะว่าโดยความเป็นแม่ของเขาเราด้วยนะครับเราก็ให้สิทธิของเขาไป
อืมโอเคเนาะ